ซิมน้ำให้ได้เขาก่อนได้พี่น้อง
ซิมน้ำมันยังใส่ปลา
กูว่าแล้ววะ
แดง
นัวเลิก น้ำมาเพิ่มให้มันจาง
ว้าย บานนี่
มันเข้มพี่น้องเขาก็มีวิธีแก้ใส่แม่น้ำปั่นแกงพุ่นละ
ใส่น้ำลงไป
แล้วก็ซิมอีกพี่น้องเอ้ย
ใส่ปลาลงไปเงินเศร้าเข้มจังหน่อยเถอะ
เพราะว่าปลามีน้ำ
ปลามันจาง
ปลามันดูดน้ำเข้ม
มันปลาน้ำทะเล
ใส่ปลาไปในขั้นตอนต่อไปพี่น้องใส่แล้วก็ไม่ต้องคนเด้อปลาใส่ไปเลย
น้ำเดือดเท่าใส่เลยครับ กล้องพร้อมอ้าวเริ่ม
สวัสดีค่ะ มื้อนี้ยายรวยพาจวด ช่อง Music Channel สิพามาเฮ็ดเมนู หมกปลากะแยงน้อย
อ๋อปลากะแยงบ่
นี่เด็ดหัวอย่างดี ซื้อมาจากตลาด
หมกหม้อบ่
เด็ดหัวล่างเรียบร้อยแล้วพี่น้องซื้อมาจากตลาดหมกหม้อบ่มีตองดอก
หมกหม้อ เริ่ม
น้ำไหล
วิธี อธิบายขั้นตอน
วัตถุดิบก็มีผักอีตู มีต้นหอมมีพริกใบบักโหด ตะไคร้หอมแดงนี่แหละพี่น้องอ่ะ
ตะไคร้ หอมแดง
เอาครกมา เอาครกมา นี่เอาครกหินนี่ละได้ตำแหลกง่าย ครกหินแท้นักกะนัก เอาขาออกมา
ขาครก
ขายืนตำพี่น้อง ครกของแม่ค้าตำมะฮุง
เอาไปตามไปทงหน้าก็ได้ตัวนี้
ไว้ได้แล้วเนาะยืนตำเนาะ เฮ้ย ดีตัว เขียงพี่น้อง
เสียงมาซอยตะไคร้
เขียง ซอยซา
ห่วยซอยซา เขียงน้อยซอยซา เขียงใหญ่ซอยตะไคร้
<laughs> แกะหัวออกน้ำล้างกันอยู่นี่แหละแต่ว่ามันก็สะอาดแล้วล่ะ ซอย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  มื้อนี้ปลาคือส่งหลายๆก็เอา3หัวเนาะ ส่งมันส่งหลายอยู่
ร้านเลย
ประมาณจักครึ่งกิโลนี่แหละ ปลา
มันเบามันได้หลาย
ครึ่งกิโลหรือขอนโลบุ กะบ่ถึกดอก เพราะว่าซื้อมากิโลนึงก็เฮ็ดกินไปแล้วเด้มันขึ้น หมกไปแล้วเด้
ซอยแล้วก็เอาไป
ใส่ครก
ใส่ครก
ใส่ครกแล้วก็ใส่เกลือ กันกระเด็นบ่ให้มันกระเด็น
ใส่ครก
ตำซะก่อนดอกพริกดิบ
แล้วก็ตำ
ตำตะไคร้ให้ บ่ต้องละเอียดคักดอก เอาแบบหยาบๆจักหน้อยนี่ละ
แมนอยู่เพราะว่าหมก
เพราะว่ามันหมกหม้อเด้
มันบ่ใส่ละเอียดปานใดครับ
เอาแบบหยาบๆสักหน่อยเด้อพี่น้องเด้อ เด้ เด้ หยาบๆเดี๋ยวเราก็ใส่พริกสดบัดนี้ พริกสดมันตำบ่ยาก เบิ่งปลาก่อน <laughs> กะย่านเผ็ด
กะ เครื่อง
ปลาส่ำนี้ก็ใส่
3หน่วย
1หน่วย 2หน่วย แล้วก็ เอาหน่วยที่4หน่วยน้อยๆหาหน่วยน้อยก็นี่เด้4หน่วยน้อยๆแถม ตำพริกบัดนี้
ตำพริกตำหอมแดง
เราเอาพริกหลอใส่น้ำก็ได้ผู้ใดมักก็กัดกลับเอา ผู้ใดบ่มักเผ็ดเผ็ดก็บ่ต้องกิน พริกหลอเราก็มี มันนี่ก็เอาหอมแดงมาใส่บัดทีนี้ แกะล้างเรียบร้อยแล้วพี่น้อง
เรียบร้อยตำใส่กันครับ ตำเครื่องแกงเครื่องหมกครับ
เฮีย ตำเทละหัวมันสิฟง ฟงกับกระเด็นกันเดียวกันละ บ้านข่อยเอิ้นฟง
มันจะฟง
บ้านข่อยเรียกกระเด็น ภาษาไทย ภาษาลาวก็มันกระฟง นั่น นี่ ก่อนอื่นเท่ากับข้างหม้อให้มันร้อนก่อนให้มันเดือดก่อนเนาะ
น้ำโอจุป่ะ
น้ำอุจุ น้ำจัก หนึ่งโจก หลายใช่ป่ะ พอแล้ว น้ำโจกครึ่ง มาติดเตาแก๊ส เพราะว่าเตาถ่านมันมอดแล้วมันนึ่งข้าวตั้งแต่เช้าแล้ว โอ้ขาอันนี้แม่หัก นี่
อย่าง
เล็ก มันนั่นสนิมกินมันเลยก่อนมันพูดอ่ะแม่นเบิด
อ๋อ ขาโต๊ะ
มันผุขาโต๊ะก็เลยอันนี้เนี่ยก็เลย
ขาโต๊ะแกรส
ซื้อใหม่บ่ เฮาก็มา เอาพริกที่เฮาตำไว้เนี่ยใส่หม้อซะก่อนพี่น้อง โอ้ใหญ่โพด กลางๆได้ไหม
อืม
นี่ละ
โคกหน่อยๆนึง
พริกที่เฮาตำไว้เฮาสิใส่ซะก่อนพี่น้อง
เครื่องที่เขาตำเนี่ยครับ พริกตะไคร้หัวหอมนะครับ
เนี่ยตำหยาบๆพี่น้อง
ใส่ไปครับ
ใส่ลงไป
เครื่องเทศเครื่องหมก
เครื่องเทศ เอาน้ำมันนี่ละมาล้างโคก สำคัญที่สุดคือน้ำล้างโคกด้วยพี่น้อง มันจะค่อยแซ่บ
ว่าน้ำล้างจานน้ำบ่
บ่ น้ำล้างจานมันก็เกินไป นี่ละ เนี่ยเราก็เทใส่น้ำ
ตัว
เราก็มาเติมเคียงเลยบัดนี้ปลาแดกบ้านเฮา
เครื่องปรุง
ปลาแดก
ปลาแดก
ยายลำ
ปลาร้าปลาแดกปลาร้า
ปลาแดกมาแต่บ้านต้มใส่ขวดเรียบร้อย
แมน
แล้วก็
หนึ่งทัพพี
หนึ่งช้อนเท่ากันพี่น้องอย่ามันเข้ม อันนี้ขาดบ่ได้พี่น้องเอ้ย
ผงชูรสครับ
ใส่หน่อยแซ่บหน่อยใส่หลายแซ่บหลาย หมดละ
โอเค
ใส่เกลือจักหน่อยนะ ใส่ปลาแดกหลายแล้วยามันเข้ม
ใส่ทั้งตำใส่ทั้งนั่นบ่
ตำไปดิเนาะ
ตำได้ไปเลย
เกลือมันยังเข้มแห้ง
โอ้ยลืมแล้วไป
ลืมเนาะเท่าหน้าเท่าหลังไว้ล่ะ
ตากล้องได้จำซอยเอาครับ
รอหม้อเดือดจักหน่อยก่อนเปียวฝามาปิดไว้ก่อน
แล้วกันบ่
จังสิใส่ปลา
ปิดกล้องไว้ก่อนบ่
บ่แม่สิอันปิดก่อนก็ได้ ซิมน้ำก่อนบัดนี้พี่น้องน้ำเป็นตะเพ็ดแต่ว่า ซิมน้ำให้ได้เขาก่อนได้พี่น้อง
ซิมน้ำมันยังใส่ปลา
กูว่าแล้ววะ
แดง
นัวเลิก น้ำมาเพิ่มให้มันจาง
บาทนี่ สิเติมตะเกลืออะไรเป็นได
<laughs> ถ้าเห็นนี่เฮงบ่มักเข้มอยู่
ขนาดว่าหัน นาบไว้เนี่ยนี่สั่นเติมไปแล้ว
เว้ยเฮ็ดสิเข้มแห้งสิได้เทฮอดน้ำทิ่มพุ่นแหล้ว ปรุงใหม่พุ่นแหล้ว มันเข้มพี่น้อง เฮาก็มีวิธีแก้ใส่แม่นน้ำปั่นแกงพุ่นละ
ใส่น้ำลงไป
เฮาก็ซิมอีกพี่น้องเอ้ย
ใส่ปลาลงไปก็สิเซาเข้มจักหน่อยตัว
เพราะว่าปลามันมีน้ำ
ปลามันจาง
ปลามันดูดน้ำเข้ม
มันปลาน้ำทะเล
ใส่ปลาบัดนี้ขั้นตอนต่อไปพี่น้อง ใส่แล้วก็บ่ต้องคนเด้อปลาใส่ไปเลย
น้ำเดือดเฮาใส่เลยครับ
เฮาก็ปิดไว้จักหน่อยพี่น้องให้มันเดือดๆแล้ว
มาคนที่หลังครับ
มาคนที่หลัง อูหม้อละไปใส่น้ำหลายจักหน่อย
บ่ให้มันข้าว
บ่ให้มันข้าว
เอาเลยคนที่หลัง
รอสักครู่หม้อเดือดกันนะพี่น้อง จังสิได้ใส่ขั้นตอนสุดท้ายคือใส่ผักอีตู
ปิดไว้ก่อน
สุกแล้วบัดนี้นะ
เติมผักยังลอง
มาเบิ่งได้บัดนี้
เปิดมึงด้วยเปิดมึงด้วย
ขั้นตอนสุดท้ายพุ่นน่ะ เอ้ยมันขี้อายพี่น้อง้
โอ มาแล้วครับน่ากินแล้วครับ
มันขี้อายขั้นตอนนี้ก็ใส่ผักอีตูบัดนี้น่ะ
ถ้าใส่ผักอีตูครับ
บ่มีผักกะแยง ในตลาดก็ได้ว่าสิใส่ผักกะแยงมันจังแซ่บ
แม่นอยู่ ผักอีตูแท่นแล้ว
ซิมมึงอีกจักเที่ยกันได้พี่น้องบัดนี้น่ะ
ซิมครับซิม ปานท่านจะปิดแก๊สครับ เป็นได เรียบร้อยแล้วครับ
มาเบิ่งหน้าตาใกล้ๆ
บ่ได้ด้วย โอ้สุกแล้วเว้ยโอ้ตาแซ่บตาแซ่บ
อ่ะเฮ็ดจั่งซี้ติ
ว่างเลยล่าท่านผู้ชม ปิดคลิป
สวัสดีค่ะแล้วเด้อบัดนี้ ลาท่านผู้ชมเด้อ โปรดผู้ใดเข้ามาเบิ่งก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นำเด้อค่ะเด้อเพื่อเป็นกำลังใจให้คนเฮ็ดคลิปเด้อค่ะเด้อช่อง Music Channel อ่ะ